การต่อสู้คดีคำโบราณที่ว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หรือ ที่จำเลยเขามักจะพูดว่าฉันบริสุทธิ์ ฉันต้องชนะคดีนี้เป็นแน่ ทนายขอ เรียนให้ท่านทราบว่า การต่อสู้คดีไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งการต่อสู้คดีศาลจะต้องฟังพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายซึ่งพยานหลักฐานนั้นมีทั้งข้อเท็จจริงซึ่งในข้อเท็จจริงนั้นมีทั้งเรื่องเท็จและเรื่องจริงผสมอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายผู้เสียหายหรือท่านจะเป็นฝ่ายจำเลย ทั้งสองฝ่ายนี้จะต้องมีเรื่องเท็จผสมอยู่ในเรื่องจริงหรือมีเรื่องจริงผสมอยู่ในเรื่องเท็จ นะครับ เพราะเป็นหน้าที่ของศาลหรือเป็นหน้าที่ของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมาซักค้านให้ศาลเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งนำเรื่องไม่จริงเรื่องเท็จมายื่นฟ้องต่อศาลหรืออีกฝ่ายจำเลยนั้นนำเรื่องเท็จ หรือเรื่องจริงมาผสมมาให้การต่อสู้คดีศาลจะเป็นคนกลั่นกรองพิจารณาว่าเรื่องไหนน่าเชื่อถือฝ่ายไหนฝ่ายใดน่าเชื่อถือมากกว่ากันและศาลจะ วินิจฉัยว่าฝ่ายนั้น ข้อเท็จจริงเป็นไปตามรูปคดีศาลก็พิพากษาให้ฝ่ายนั้นชนะคดี การที่เราจะคิดว่า ของเราเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะ ในการต่อสู้คดีนั้น ความจริงนั้นจะทำให้เราบางอย่าง จะทำให้เราเสียเปรียบหรือบางอย่างจะทำให้เรานั้นแพ้คดีได้ บางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความจริงนั้นเราต้องปกปิด เอาไว้อย่าให้ปรากฏในการต่อสู้คดีบางครั้งเราต้องแต่งเรื่องราว เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้มันสมจริงให้มันสมกับพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ อย่างเช่นในคดีนี้นะครับ ผู้เช่าซื้อรถยนต์มาได้กันหนึ่งมาผ่อนมาได้ระยะหนึ่งตนเองไม่มีกำลังที่จะผ่อนต่อแล้วก็ได้ขายให้บุคคลอื่น ขายดาวหรือว่าขายให้เขาผ่อนไปเลยนะครับให้เขาผ่อนต่อไปโดยตนเองไม่เรียกร้องเงิน เมื่อเขาผ่อนไปได้สัก สามสี่ เดือนผู้ที่ซื้อต่อจากเรานำรถคันนั้นไป จำนำ แล้วก็จำนำหลุดผู้รับจำนำเอารถไปขาย ต่อมาเจ้าของรถ ที่เป็นผู้เช่าซื้อมา สอบถามแล้วก็รู้ว่าเอารถคันดังกล่าวไปจำนำ เจ้าของรถผู้เช่าซื้อนั้นก็มาฟ้องเรียก เงิน จากผู้รับจำนำในราคาค่ารถหรือมาฟ้องเรียกเอารถคันดังกล่าวคืน ยื่นฟ้องต่อศาล แล้วก็มีการต่อสู้คดีกัน ฝ่ายผู้เสียหายคือฝ่ายผู้เช่าซื้อรถนั้น ได้เบิกความต่อศาลว่าตนเองนั้นเป็นผู้เช่าซื้อรถจากไฟแนนซ์นั้นราคานั้น เท่าไหร่แล้วก็ได้ ตัวเองได้ผ่อนไปได้ระยะหนึ่งไม่สามารถผ่อนต่อได้ก็ให้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง เอารถไปผ่อนต่อก็คือขายให้เขาหรือมอบให้เขาไปผ่อนต่อนั่นหมายความว่าเรามอบความเป็นเจ้าของเรามอบการครอบครองรถหรือว่ามอบความเป็นเจ้าของมอบสิทธิ ความเป็นเจ้าของความครอบครองนั้นแก่บุคคลอื่นไปแล้วเราไม่มีอำนาจในรถคันดังกล่าวไปแล้ว การที่ผู้เสียหายมายื่นฟ้องในคดีนี้ ผู้เสียหายก็ไม่ใช่ผู้ครอบครองรถและผู้เสียหายนั้นไม่ได้เป็นผู้ ที่เอารถไปจำนำกับผู้รับจำนำโดยตรง ก็คือเขาไม่ใช่คู่สัญญาในการจำนำรถและไม่ใช่เจ้าของผู้ครอบครองผู้ใช้รถคันดังกล่าว โจทก์ซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อนั้นจึงไม่มีอำนาจฟ้อง เห็นไหมครับ ความจริง คือเขานั้น เป็นผู้เช่าซื้อแต่เขาได้ไปเบิกความต่อศาลว่าเขานั้นได้มอบหรือเขานั้นได้ขายรถ หรือเขานั้นสละความเป็นเจ้าของสละการครอบครองให้แก่บุคคลอื่นไปแล้วให้เขาไปครอบครองต่อ หากเจ้าของหรือผู้เช่าซื้อคนเดิมนั้น ยื่นฟ้องหรือเบิกความใหม่ว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของเป็นผู้ครอบครองอยู่ผู้ใช้รถอยู่ แต่ ก่อนที่จะเกิดเหตุในครั้งนี้มี คนรู้จักหรือมีเพื่อน หรือมีญาติพี่น้องคนที่เอารถไปจำนำนั้นมายืมรถจากเราไปใช้หนึ่งอาทิตย์เขาบอกว่าเขาจะขอยืมไปใช้ แต่ปรากฏว่าเขาไม่นำรถมาคืนเราติดตาม รถของเราคืนปรากฏว่าผู้ที่ยืมรถคันดังกล่าวเอารถไปจำนำเราก็ไปติดตามเอารถคืนจากผู้รับจำนำเห็นไหมครับเราพลิกข้อเท็จจริงว่าจากครั้งแรกเราบอกว่าเราขายเรามอบให้เขาไปเป็นเจ้าของเรามอบให้เขาไปผ่อนต่อเรามา พลิกกลับมาเป็นว่าเรานั้นให้เขายืมไป ใช้ หนึ่งอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือน แต่รถนั้นเขาเอาไปจำนำเราติดตามเอาคืนเห็นไหมครับเราพลิกข้อเท็จจริงนิดเดียวทำให้เรานั้นมีอำนาจในการฟ้อง และมีอำนาจในการเรียก ร้องเอารถคืนหรือเอาราคาค่ารถจากผู้รับจำนำซึ่งเขาเอารถของเราไปขาย ทนายขอให้ คำแนะนำกับท่าน อย่างหนึ่งนะครับหากท่านมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านถูกหมายเรียกท่านถูกหมายจับหรือท่านกระทำความผิดหรือไม่ รีบไปปรึกษาคนที่มีความรู้กฎหมายเฉพาะหรือไปปรึกษาทนายความเพราะทนายความจะหาจะหา วิธีหา คำพูดหรือถ้อยคำต่างๆที่จะมา ดูว่าในเรื่องนั้นเราจะต้อง พูดยังไงเราจะต้องไปแจ้งความหรือเราจะฟ้องยังไงให้เรานั้นมีอำนาจในการฟ้องและเรานั้นมีโอกาสที่จะชนะคดี โดยพยานหลักฐานเรานั้นเพียงพอแต่เราต้องพูดเราต้องจ่าย เราต้องหาพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะให้เห็นว่าของเรานั้น เรานั้นคือเจ้าของเรานั้นคือผู้ครอบครองเรานั้น มีอำนาจในการฟ้องคดีและมีอำนาจในการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆจาก ผู้ต้องหาหรือจำเลยนะครับ การปรึกษาคดี จากทนายความ นั้นมีความสำคัญมากเพราะหากเราถูกหมายเรียกจากตำรวจเราไปให้ปากคำโดยเราไม่รู้ว่าเราจะให้อย่างไร ให้แล้วจะทำให้เรานั้นเสียเปรียบหรือเสียรูปคดีในการต่อสู้หรือไม่ หากท่านไม่ได้กระทำความผิดท่านไปให้ปากคำ โดยท่านไม่รู้ว่าต้องให้อย่างไรถึงจะได้เปรียบ หรือเราต้องปกปิดข้อความอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียเปรียบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ทำให้ผู้ต้องหา หรือว่าจำเลยนั้นเสียเปรียบในการต่อสู้คดีอยู่เสมอ และบางครั้งท่านไปให้ปากคำต่อตำรวจนั้น เมื่อท่านไม่มีทนายความ จะทำให้ท่านนั้นเสียเปรียบในการต่อสู้คดีเป็นอย่างมากหากท่านมีปัญหาในเรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่ง เรื่องตู้เย้งสิทธิเรื่องที่ดินเรื่องมรดก เรื่องเช่าซื้อเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือท่านมีปัญหาในคดีเรื่องอาญา เมื่อมีปัญหาแล้วรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีคำปรึกษาทุกคนและทุกเรื่อง นะครับ ช่วงนี้ทนายมี แฟนเพจแล้วก็ มีลูกความให้ไปทำคดีเยอะ บางครั้งทนายอาจจะไม่ได้รับสายอยู่เพราะทนายอาจจะติดให้คำปรึกษาบุคคลอื่นอยู่ แล้วท่านเว้นจังหวะแล้วก็โทรมาใหม่หรือทนายอาจจะติดว่าความ นะครับโทรมาให้ทุกช่วงเวลา ทนายจะรับสายทุกสายและยินดีการปรึกษาทุกคนนะครับ เมื่อมีปัญหานึกถึงทนายณัฐเมืองนครสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.